สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเอย่ากับมิวมิวและอีกคนนึงคือ
ลินินค่ะ
อ่าลินินยังมาไม่ถึงนะคะ พวกเราสามคนจะมาเล่นสวนน้ำ Pororo กันค่ะ นี่เรามากันตั้งแต่ตอนที่สวนน้ำยังไม่เปิดนะคะ
มา
รู้สึกยังไงบ้างคะน้องย่า
รู้สึก ตื่นเต้นค่ะ
อ่าแล้วมิวมิวล่ะมิวมิว
รู้สึก
งงงเหรอมิวมาเล่นวันแรกแล้วนะคะ มิวเล่นไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเรารอลินินก่อน ถ้าลินินยังไม่มาสักทีเราจะเข้าไปก่อนแล้วไปเจอลินินข้างใน โอเค พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะลูก
ตอนนี้ก็เดินเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับ
อ่าตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ข้างในสวนน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ไปเช่าห่วงยางมาแล้วนะคะ คนละอันอันใหญ่ ๆ เลย เดี๋ยวเราพร้อมเข้าไปลุยเล่นกันเลยนะคะ เพราะว่าบางสไลเดอร์มันต้องใช้ห่วงยางอันนี้อะค่ะ ส่วนห่วงยางคู่อีกสไลเดอร์หนึ่งเขาให้ฟรีใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเลย มาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงเลยนะคะ น่าจะเป็นเสียงเอย่ากับมิลินนะคะ ใช่จริงๆด้วย เสียงเอย่ากับมิลินใช่ไหมคะ มิลินหันมา bye bye แล้ว
โอเคครับค่อยๆหยิบได้ครับกล้าหยิบได้เลยครับ
ใช่เอย่ากับมิลินจริงๆด้วย โอ้สนุกเลยใช่ไหมคะ ขึ้นได้ไหวไหมคะ
ฮัลโหลเช็ค
เสียงเอย่ากับมิลินนะคะ
อ่าโอเคค่ะเสร็จแล้วเดินขึ้นเลยค่ะหยิบห่วงของตัวเองขึ้นมาด้วยนะครับ อ่าจุดนี้นะครับจุดนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับสำหรับ ขึ้นไปใช้บริการด้านบนสไลเดอร์ตัวหลักสี่ตัวนะครับที่อยู่ด้านบน
เป็นยังไงบ้างเอย่ามิลิน
อ่า สำหรับตัวใหญ่สุดนะครับ Pororo Funnel นะครับตัววิ่งสไลเดอร์นะครับของเรา
พอหรือยังคะโอ้ ยังค่ะ
อ่าผัดกันนะครับอ่าส่งได้เลยครับเอาต่อไหมครับพี่มีห่วงมาครับ อ่าได้เสร็จแล้วขึ้นด้านบนได้เลยครับ
อ่าค่ะนี่เอย่ามากับป๊าป๊าเหรอคะ
อ่าห่วงคู่ต่อแถวรอตรงนี้ได้เลยค่ะ
น้องเอย่า
อ่าก้าวยืนได้เลยครับ ลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหยิบห่วงยางมาด้วยหยิบห่วงยางมาด้วยน้องที่สูงไม่ถึงเล่นได้ก็คือตัวสีส้ม อ่าตัวสีส้มเล่นได้ค่ะ หนู
ย่าหันหน้ามาหน่อย ว้าว สุดยอด สุดยอดน้องย่า โอ้โห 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 โอ้ย โอเค
มิว มิวเป็นยังไงบ้างอะเอย่า โอ้ สนุกเลยไหมคะ อันไหนสนุกกว่าคะ
ที่เขาทักหนูว่าเมื่อวานหนูก็มา
อ๋อค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหม อันไหนสนุกสุดคะ
อันนี้สนุกมากเลยค่ะ
อันนี้สนุกมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนน้องเอย่า เอ เอย่าเอ มาเจอกันแล้ว โอเค อ่าเอย่าลินินกับมิวเจอกันแล้วนะสามคนดีใจไหม ดีใจอ่ะไปเล่นด้วยกันเลย ไปตะลุยเลยอ่ะไปไปจูงลินินไปด้วยป่าค่ะ อ่าไปด้วยกันเลยสามสาว อ่าดูลินินด้วย ดูลินินด้วย อ่าดูเพื่อนด้วยนะ
ขึ้นไปใช้บริการด้านบนได้เลยครับ
สนุกไหมคะ
อ่าโอเค
ลินินเป็นยังไงบ้าง
เตะขามาเลยลูกมาเลย น้องผู้ชาย หนูนั่งอยู่ตรงห่วงยางเลยลูก อย่านั่งขอบห่วงยางนะครับ
เอามาเลยสามสาวหนึ่งสองสาม สนุกไหมสนุกไหม มิวมิวกับลินินน่ะว่ายน้ำเก่งมาก ไม่เป็นไรเลย มาแล้ว <laughs> สนุกใช่ไหมคะ สามสาว
โอเคสั้นเอา ตัวเล็กระวังนะลูก
เป็นยังไงบ้างลินินไงอะ
อ่าโอเคค่ะ
แล้วป๊าป๊ากับมิวอะ เออดูมิวเดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วยกัน ดูมิวด้วยนะ มิวลงมายังไง
เดี๋ยวรอต่อแป๊บนึงครับต่อคิวแป๊บเดียว อันนี้ครับ
สนุกไหมมิวมิว
โอเคก้าวยืนได้เลยครับระวังครับระวังครับคุณพี่ โอ้ น้องๆจะต้องมีความสูงเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรขึ้นไปถ้าน้องคนไหนมีความสูงเดี๋ยวผมพาน้องเข้ามาความสูงกันนะครับ
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ ดูนิลินน่ะ เป็นยังไงบ้างป๊าป๊า สนุกไหม
ตัวเล็กขึ้นข้างบนตัวเล็กขึ้นข้างบน
ขึ้นได้เลยครับบนนี้สไลด์
โอ้ว้าวลินิน สนุกเลยไหมคะ มิวเป็นยังไงบ้างคะ
เดินมาเลยครับ จุดนี้นะครับด้านล่างมีบริการรับฝากห่วงยางอยู่นะครับอ่าเอาลงมาที่ช่องโหว่มาเลยครับจะตั้งที่ไว้นะครับ
สนุกนะคะ
เพื่อป้องกันการสูญหายที่ห่วงพี่
อ่าสามสาวก็เจอกันแล้วนะคะ ตอนนี้พักการเล่นสไลเดอร์แป๊บ เพราะว่าสามสาวเริ่มอยากเล่นอย่างอื่นกันละ สไลเดอร์มันมันมากแต่มันเล่นจนเหนื่อยค่ะ โอ้โห ไปไหนเนี่ย นำทีมโดยลินินพาไปไหนแล้วน่ะ โอ้ลินินพาเพื่อนไปไหนแล้วนั่นน่ะ โอ้เดินไปโน่นแล้ว เอย่าลินินอามิวมิวไปกันหมดแล้วไปทำอะไร อ๋อไปแอบนั่งเล่นกั น อ่า เดี๋ยวเราตามไปดูเขากันนะคะ มาพักเล่นน้ำแช่น้ำกันนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ สู้ๆสู้ๆ เล่นดำน้ำแข่งกันไหม แว่นตาอยู่อยู่กับพ่อเดี๋ยวเอาให้นะคะ ป้าป้าเอาแว่นตาให้น้องย่ากับให้มิวหน่อย
แว่นตาน้องย่าอยู่ไหนอะฝากแม่ป้าเหรอ
เล่นค่ะ อ่ะเริ่มค่ะ เริ่มเลย อ้าวคอตตอน โอ้เราครบทีมมากเลย คอตตอนคอตตอนกับแม่แอนดีใจจังเลยเนี่ย โอ้โห อ่ะดูสาวๆดำน้ำดูเจเจดำน้ำกัน โอ้โห มิว มิวเขาเป็นนักกีฬา โอ้โห ไม่มีใครยอมใครอ่ะ เอย่าขึ้นมาก่อนไม่เป็นไรค่ะ เออลินินสอง โอ้โห มิว <laughs> มิวเก่งมาก
ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Aya Club Channel ด้วยนะคะ